วันนี้ไม่ไม่หายายแล้วนะแม่ไม่สบายเฝ้าแม่ทั้งวันเลยอยู่ในห้องกับแม่เราเรียกไปไปฉี่ก็ไม่ไปซะแล้วเฝ้าแม่เพราะแม่ไม่สบาย เพราะแม่ปวดปวดหัว หายไปเยี่ยวไม่ไป บอกมาหายายนี่ไม่ลงรอแม่นอนกับแม่ทั้งวันคืนเลยไม่ไปก็ กับใครทั้งนั้น มันก็ความจริงมันก็รักแม่มันจังนะเนี่ยแต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วมันพูดไม่ได้ว่ารัก มันเฝ้าวันกับคืนจึงเรียกก็ไม่ออก วันนี้ทั้งวันเพิ่งออกมาเนี่ย พอแม่ลุกมากินข้าวลุกได้ มันไปเฝ้าแม่ทั้งวันอีแม่ไม่เปิดประตูก็เคาะอยู่นั่นแหละ เคาะจะเข้าไปหาแม่น้ำลายไหลอีกแล้วฮะ มันรักแม่มันจะมันบอกไม่ได้บอกว่ารักไม่ได้ เพราะมันไม่มีปาก มีกระตูดเนอะ ใช่ไหมลูก ปากไม่มีมีกระตูดสำหรับไปฉีก เยี่ยว